ไหนต้นครับไหนต้น <laughs> ไหนต้น วันนี้เรามาอยู่ที่เขาแหลมนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาหาปลากาดำกันนะครับ บรรยากาศนะครับช่วงนี้แน่ฝนนะครับฝนจะตกไปติดตามนะครับ
คันสาม คันสามขวา
ซ้ายขวา สายตึงเลยนะ อันนั้นซ้าย
<laughs> หลอกอาจารย์มันแกล้ง
มันดอกก็อยู่
ซ้อมดอกตะกร้ออยู่
เฮ้ยไปแล้วนะ
โอ้โหไปคามือเลยเว้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห เป็นไงครับสูตรนี้สนุกเลย Fishkiller
Fishkiller แน่นอนครับเนี่ยคามือเลยครับ
ล่อเพียวๆเลยเปล่าเนี่ย
ของเขาดีครับของเขาดีจริง
มึงอวยใหญ่เลยมึงอวยใหญ่เลย
เรื่องจริงครับไม่ได้โม้ถ้าไม่เชื่อมาลองกันได้
ไม่ซื้อใช้
คันเราไม่นิ่งเลยเดี๋ยวเจอเพิ่มเดี๋ยวเจอเพิ่ม
เข้าเนี่ยวันนี้
หลงคอยึดเป็น
อ้าวเฮ้ย
มีต่อ มีแต่หญ้า หญ้าแหละ
แต่เยมโลยกเยอะกว่าเพื่อนเลยนี่ ถังเขาจะใส่แยมโลเยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย ล้ำหน่อยเดียว
สบายมันทิ้ง
แหมอ่านความมันเต็มพิกัด กลัวไม่หอม
สบายจริง
นี่ครับ ดูเยอะเข้าไปเยอะเข้าไป
เอา
เอาอาจารย์เชียร์หน่อยอาจารย์เชียร์นะบ้านหน่อยเอาตบมือช่วยเลยมีอะไรบอกนะบ้านไหม
ดูชู
มีอะไรบอกนะบ้านไหม
ไม่มี
เอายาไปแล้ว
ออก
ครับนะบ้าน วันสุดท้ายแล้วเร็ววันสุดท้าย
เอาสุดท้าย
นั่งกินแค่อร่อยเลย
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวขึ้น
ปลาใหญ่อะ
ไม่ใช่การอะไร
กดไหม
ไม่บ้าก็อะไรนี่แหละ
ไม่ไอ้จ้า
อาจารย์โอม อาจารย์โอมคิดว่าเป็นปลาอะไรครับ
อีกา
อีกานะ
เฮ้ยยี่สกยี่
ต้องลงใช่ไหมเนี่ย ใช่
ยี่สกยี่สก
สกไว้ยี่สก
อะไรอีกาหรือยี่สก
ยี่สก
ตกลงอาจารย์ว่าปลาอะไรนะ
ยี่สก
ยี่สก อาจารย์โอ๊คอาจารย์โอ๊คว่าปลาอะไร
ครับ ยี่สกแน่นอนครับ
กินเหยื่อนี่
โอ้โหก็ล่อไป2 ถุงคนเดียวเลยแอบใช้เยอะอยู่คนเดียว
เขาเรียกซุ่มครับ ของดีต้องซุ่ม
คนอื่นแม่งเหลือกันคนละถุง นี่หมกนะครับเจ้านี้หมกครับเจ้านี้หมก
ใส่หมวกใส่หมวก
ทรงแบบนี้น่าจะ
หน้าปลาอะไร ยี่สกแล้ว
จะช้อนอ่ะ
อย่า จาน
ช้อนอ่ะ
มันจะขึ้นมาตัวละโลกว่าวะ ปลาใหญ่ไม่ใช่ช้อนเลย
บาสครับบาสครับ
อุ้ยยี่สก
นบาจิพิง
เฮ้ยอีกา
อุ้ยกาใหญ่กาใหญ่ อ๋อกาใหญ่รวมหญ้ากาใหญ่รวมหญ้า
โอ้ลูก
อีกายักษ์
ปลาใหญ่รวมมาย่าเลย
กาใหญ่รวมหญ้า เย้
Fishkiller กินหอมยั่วยวนล่อปลาให้กินเบ
มังไว้เหรอ
ไส้เดือนพี่ป๊อกก็นั่งหย่อนเมื่อคืนนะครับ
อ้าวหนูอ้าวย้อนได้แล้วนั่นเห็นไหม ปลาอะไรอ่ะไหนลุงดูปลาหล่นหรือปลาอะไรวางดิวางดิลุงไม่เคยเห็น
กระทิง
อ๋อ มีแรดด้วยป่ะเนี่ย
หลายเลย
กระทิงนะครับกระทิง
กระทิงมันเป็นปลาที่เนื้อดี
เดี๋ยวเรารอจังหวะเดี๋ยวรอ ตัวโตนะลากมานะใช้โลไม่น่าอยู่ ก็ท่าได้ว่ะ
อย่างนี้สะใจแน่นอน
หมดหมดหมด
หมดแล้วคนหมดแล้ว ยอมยัง ไม่นะบาสประคองอยู่ไม่เป็นไรไม่หลุดน้ำแน่ เฮ้ยตัวนี้เอาเรื่องอะสู้ สู้เว้ย
หัวทิ่มหัวตามเลย ตายให้หน่อย หมดหมดหมด คนตายหมดแต่คน
หมด
ใครเยอะใครไม่รู้เลยตอนเนี้ย
เจอของใหญ่เว้ยอาจารย์โอมเจอของใหญ่เว้ย ปล่อยมันปล่อยมัน งัดงัด <laughs> หัวทิ่มหัวทิ่มโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวทิ่มเลยเว้ย หัวทิ่มเลยเว้ยหัวทิ่มเลยเว้ย เอาเลยเว้ยยอมไม่ได้แล้ว เก็บสายด้วยเก็บสายด้วย <laughs> หลานเอาไม่ไหวเหี้ยแม่งหนัก น้ำหนักก็เกือบเท่ามันแล้ว
อาจารย์โอมทำได้ครับอาจารย์โอมอาจารย์โอมครับ
โอ้โหสู้กันแหลกสู้กันยิบตาเว้ย
มองกล้องชูนิ้ว ชูนิ้ว
เลอสูตรเด็ดจัดด่วน กินย่อยวนล่อปลาดีไฮดีแท้ไว้ดีแท้ดีไฮถูกใจเอาหลายเฝ้าลองใส่ เฝ้าลองใส่
ไปซ้ายไปซ้าย ค่อยๆค่อยๆ ขวาเลยเยอะขวาเลย
เยอะมาก
ตบมือไม่ต้องไปดิไม่ต้องเดินลูกอยู่นั่นแหละ
ร้อนไป
อ๋อเอา ใจเย็นใจเย็น นี่ไม่ต้องรีบนี่รองเท้านี่
กา
ระวังมันกด
มันกดอ่ะ
สองมือจับเบ็ดสองมือ
กางเกงจะหลุดตูดเนี้ย
ช่างมัน ไว้ก่อน งั้นมา โอ้ยังกดอยู่ยังกดอยู่
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ ยอมไม่ ยอม ไม่ยอมง่ายๆตัวนี้
เดินถอยหลังไปหน่อยหนูเดินถอยหลังไปหน่อยอาจารย์โอม นั่นแหละ ออก หนูก็ออกงัดไว้งัดไว้งัดไว้ ไหวไหม
ไหวไหวไหว
ไหวไหว
อีกา
ถอยหลังมาเดินถอยหลังมา
กา
กา เดินถอยหลังมา งัดไว้สองมือ เดี๋ยวงัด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  งัดไปที่ ขึ้นแล้ว งัดไว้ งัดไว้ เอามา โอ้
ที มา อาจารย์โอ๊คครับ
ไม่มีแต่ร้ายว่ะ
ฮะ
มันไม่ได้สองข้างเลย
อ้าวก็มันแน่นละ เผลอไม่ได้นะโอ๊ค
เผยไม่ได้
ลากยาวเลยนะ
เผยที่ลากยาว พี่กา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยแป๊บนึง ปล่อยสายไปก่อนมาไม่สามคันเนี่ยเดินมาเลย รอไปนู่นเลย ดึงไปนู่นเลย
ก็ทำสุดท้ายดิก็ทำสุดท้ายเลย
ดึงรอดมาหมดเลย ข้ามมานี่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 
ข้ามไปข้ามไป
ข้ามมาเลย น่ะจะได้ยืดง่ายๆ อาจารย์โอ ไอ้ไปอยู่หาง ระวังระวังดีระวัง
ตาช้อนดิ
ช้อนหัวช้อนหัว
ช้อน
หัว ยก เอา สองคนเนี่ยช่วยกัน ตบหัวที่นั่นแหละ ไม่เชื่อฟังครอบเลย
นี่ขอ
จานโอมบอกดิบอกโอ๊กดิ
ตายยังไงแหละ
ปลาอะไรโอ๊ก นี่นี่วะ นินเข้าฝูงเลย
เฮ้ยวันนี้แหวน วันนี้แหวนเว้ย
ระวังล่วง เอาอีกแล้วเหรอ ข้างล่างเลยอ่ะ ปลา อันไหน
สภาพคนไหน
ไอ้บ้าน
มือสวิงมาแล้วจ้า
ใครมือสวิง หนูครับ
หนูครับ
ใครมือสวิง
หนูครับ
พูดดีๆจะได้หล่อๆเขาได้ลงอัพไปหล่อ
หนูชื่อน้องอะไร
น้องโอมครับ
อันนี้ลูกศิษย์ใช่ไหม คนนี้ใคร
ลูกขีดออก
อะไรนะ
ลูกขีดออก
กดเหรอ
กา
นิ้นนั่นแหละแบนมาเลย ปะหมอ คัตเตอร์ใหญ่เหรอ
เต้า ตักไปหน่อยลูก
ตักหน่อยครับตักหน่อยครับ ปลากินไง
ไปกิน ไปกันดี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 
เพิ่งตีไม่เหรอ
ปากกาปากกาปล่อยมันลากนะ
โอ้ปากกาไม่อย่างเงี้ยแป๊ดไปแล้ว
เอ้า ก็มาช้าก็เด้งอย่างนี้แหละแล้วก็ลากมาไงใช่ เดี๋ยวมัน
เมื่อกี้มันวิ่งเลยสายอ่ะ
โอ๊คเตรียมใส่เพื่อ
วืดขึ้นเลยอ่ะ
เตรียม
มันปลาเล็กก็เปล่าวะ
ก่อนเตรียมก่อน ลุงผูกตะกร้อบางๆเงี้ยพี่จะไม่ผูกกับตะกร้อพี่จะผูกกับลูกหมุน
อันนี้มันไม่ใช่ตะกร้อผมไงผมก็ไม่กล้าใช้หรอก
เอาไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวรอลากสิ
ให้มันรู้แล้วบ้างว่าเบ็ดใครมันดีต้องถึงมืออาจารย์ป๊อปอีกแล้ว
เบ็ดกับข้าวมาเลย
เฮ้ยเบ็ดกูอ้าวอยู่นะ โอ้ยบอกแล้ว
หนักๆอ่ะ
เออาจารย์โอมปลาอะไรครับอาจารย์โอม
ไม่อยู่
ไม่รู้ ปลาอะไรครับ มาขวาเลยมาขวาเลยโอ้โห เฮ้ยไอโดป๊อกไอโด
ไว้ได้ไว้ผมต้องได้ไว้
เออนี่ ให้มันรู้ซะบ้าง
แน่นอนว่าเหยื่อ
เดี๋ยวระวัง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 
กินเลย Fishkiller คิดดูสิ นี่เขาเรียกเอาทุกปลาครับเหยื่อเขาดี
เป็นไงครับ
โดนทุกปลา
นี่
กลัวคันก็กลัวคัน
ทำแค่ไหน
ไม่รู้ว่าคันแค่ไหนเนี่ย เข้า เนี่ย ติดประมาณ
เบ็ดเรานี่มันก็แหมนเหมือนกันนะแต่มันก็ได้เยอะ
เลย
ไม่เคยเยอะได้เยอะหรอก จานโอมมือสวิงครับวันนี้ ไงล่ะงอเลยพี่มา อ้าว เรียกมาขวานี่เรียกมาขวาเรียกอยู่ป่ะ
เอ้ยไอ้แรด ไอ้แรดเอ้ยไอ้นิน
นี่ยัก
นิน
โอ้ยนิ้นใหญ่นิ้นใหญ่ โอ้
มานิน
ใหญ่2 โลแต่ใจไหม
ใจ
นะ
ใจสัตใจ
ไงบ้าง
ตัวใหญ่ครับใช้ได้ปลาไซครับ
ใช้เหยื่ออะไร
ใช้เหยื่อแยมโลครับ ของ Fishkiller ครับ
นี่ถ่ายคลิปอยู่
นี่รู้มือกันอยู่ กลับกันแล้วนะครับกลับกันแล้ว ทริปเขาแหลมนะครับทริปเขาแหลมก็ จบไปแล้วครับเดินทางกลับ สวัสดีครับ ครับก็จบกันไปแล้วครับทริป เขาแหลมนะครับ3 วัน 2 คืนณแพขุนช้างนะครับ นภัส
ครับ
เป็นไงบ้าง
ปลากินดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตครับ
อ๋อ
เด็กๆเด็กๆที่อยู่แพก็ตกเก่งมากเลยครับ แล้วก็ ต้องมีครั้งต่อไปครับ ต้องมีครั้งสองนะครับ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
คาใจ คาใจ
ใช่ครับ
โอเคทริปนี้ก็สนุกมากครับวันแรกนะครับก็แข่งกับเด็กๆฝนมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกนะครับก็ได้กันไปแข่งกับน้าบาสน้าป๊อปนะครับส่วนมากผมก็จะถ่ายคลิปไป น้าบาสก็เสมอไป 4-4 นะครับส่วนวันที่2วันที่3ก็ ปลาเริ่มเข้านะครับ ติดตาม ชม ภาคต่อไปได้เลยนะครับช่อง Pop Fishing นะครับขอบคุณครับ